ว้าว สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดนุกกี้นะคะ ตอนนี้แอดก็อยู่ที่ที่เก่าเวลาไม่ค่อยเดิมนะคะ และแล้วตอนนี้ลุงพลก็มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีลุงจิมค่ะ สวัสดีพี่นาทีค่ะ
ข้าวอีกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาทีสวัสดีกัปตันค่ะ สวัสดีพ่อพงษ์พี่มานาแม่ต๋อมค่ะ แม่บุญทินสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่เฟื่องป้านี่ค่ะป้าทิโท
ตาลอะไรเผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
โอ้วันนี้คือน้องปอนเปลี่ยนไปอีกแล้ว
มากินข้าวน้ำเดือ
ขยะเนี่ยยังไม่ได้ขายนะ คนซื้อเขายังไม่อยู่เขาบอกให้ไปตอนเย็นถ้าได้มาก็จะเอาไปซื้อทาน
ทานข้าวเช้ากันนะคะ เช้านี้มีอุ้ยมีแกงหน่อไม้
ช่วงสี่โมงเย็นเริ่มออกไป
อันอันนี้เรียกว่าอะไรคะแม่
ไหนคะ
อันเนี้ย
อันนี้
หาลุงไม่เจอ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้
ก็จะมีตีนไก่ไตไก่ตับไก่
มีเนื้อทอดด้วยนะคะ จิ้มแจ่วโอ้โหทานข้าวเช้ากันนะคะ
อันนี้พี่เฟื่องทอดจากครัวชุมชน
มาเด้อ อ๋อ
อันนี้ของแม่จังกึม
โอ้โห
นี่ของแม่ทำมาจากบ้านทำมาจากบ้านทำมาจากบ้าน
โอ้โห ครบเลย มีอะไรก็เอามาสู่กันกินนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะโดยส่วนใหญ่อ่าพี่ๆแม่ๆนะคะ จะทำกับข้าวกันเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็จะเอามาแชร์ริ่งกันนะคะ ในช่วงเช้านะคะ
ใครจะไปช่วยจะไหมไม่มี
ว่าใครจะไป
มันไม่
เจ้าอยาก
ได้รับมากินแล้วแม่ว่า
เห็นแล้วอิ่มเดินข้าวเลยว่ะ
รับให้นิดหน่อยนะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าลุงพลหลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ วันนี้จะพาพวกเราลุยงานอะไรที่หน้างานนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคืออาจสังแอดอาจจะแบบอ่าไม่ได้ทำคลิปเยอะนะคะ วันนี้ ก็อยู่ที่ว่าหน้างานในแต่ละวันนะคะ ถ้ามีงานที่ทำในส่วนขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ หรือว่าการบูรณะหรือการซ่อมแซมนะคะทำในทำงานช่วยกับทีมงานทีมช่างแล้วก็ลุงพลนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ ปล่อยให้ทีมช่างทีมผู้ชายทำงานกันนะคะ วันนี้ แต่ว่าฝากทุกท่านนะคะ ชมคลิปนะคะ จากแอดนุกนะคะ ส่วนใหญ่นุกก็จะอยู่แถวแถวครัวนี่แหละค่ะ แถวครัวแถวเอ่อพี่เหน่งพี่เมย์นะคะ แถวแถวเนี้ยแหละค่ะ ก็จะทำคลิปอ่าทั่วไปนะคะ คลิปทั่วไปพูดคุยกันกับพี่ๆนะคะอ่าเนื้องานหน้างานก็อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายให้ได้รับชมนะคะ ในบางช่วงหรือว่างานในบางอย่างนะคะ รอให้ใกล้เสร็จก่อนหรือว่าสามารถอัปเดตหรือถ่ายช่วงไหนได้นะคะ ถึงจะสามารถถ่ายให้ได้รับชมความคืบหน้านะคะ
เต็มตู้เย็นนะแต่
กินแล้วค่ะกินแล้ว
พระเจ้าบอกพระเจ้าบอกคือต้มเบอร์
ไปกระโดน
เอาบล็อกไปกั้นน้ำเถอะเด้อเอาบล็อกเราไปกั้นน้ำ
เชิญมาแข่งกันนะมีผม
คนอยู่ได้แหละน้ำเนี่ย
อันไหนนี่บอกอันตรงสามนี่บอกลุง
กั้นตรงนั้นที่เรา
บ้านใหม่นอนหลับฝันดีไหมคะ
ฝันดีครับผมอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนเลย
โอ้โห
ฝนตกทุกวันครับ
อยู่เย็นเป็นสุขตั้งแต่เข้าอยู่นี่คืออยู่เย็นเป็นสุข
ใช่
ฝนตกด้วยนะคะ
กินวัน
อ๋อแล้วหลังเก่านี่เป็นยังไงคะ อยู่แล้วร้อนร้อนลน
มันจะร้อนนิดนึงฝนไม่ค่อยตก
อ้าวมีแอร์ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงที่เก่า หมายถึงที่เก่า
คุยแจวสู
ผมจับเจ้า
มันบ่แม่นลาบเด้อเจ้าสิไปคุย
เอาเลย
คุยใส่พังเลยพี่มานะ
ไปสะออดไปสะออดแล้วกินแล้วกินโลด
เอวพังเด้อ
แล้วอ้วน
ตัวย่านตัวย่านเจ้าบ่
อ๋อหนูย่านใส่เจ้าแล้วพังนั่น
เจ้าเจ้าบ่เข้มเนี่ยเจ้าเจ้า
เขาผัดจ้ำเจ้าของผัดตุ้ยแหมเพื่อนกินลาบสิแหม
มันหนาพ่อไม้หลาย
โอ้ยกินเป็นเนาะเจ้าเนาะ
เราสลัดได้พี่ใหญ่
เดี๋ยวว่า
กินเป็นว่ะ
ของแซ่บเนี่ย
แล้วก็กิน
เช้าที่เหลือแปดโมงอะคุณว่ะ
ตายลุงลุงตั้งตั้งพุ่น
เอาคนก็อยากกินน้ำห้าไปกินผู้เดียวเขาก็เป็นพี่ปอบแล้วเนาะ
เอาไปมันของของ
โทรศัพท์แม่บุพินบอกทายจะงอนลุงอ่ะเหรอ
ไปขอที่เขาเนาะ
เออเมื่อเช้าเห็น
นะครับพยายามให้อยากจะช่วยคนโน้นคนนี้